สวัสดีครับ เอฟ ซี สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เราขุดพบ แร่ใต้รังปลวก ชั้นใต้ดินนะครับ ก็เราก็ได้แร่มานะครับ นะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้แร่มาแล้วนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ สีสันนะครับ นะฮะ ก็ได้มาไม่กี่ชิ้นนะครับ ได้มาไม่กี่ชิ้นนะครับ สายแร่เขาอึ้งคึมแต่ว่าอยู่ใต้รังปลวก นะครับ อยู่ที่มันอยู่ด้านล่างเลยนะ ด้านล่างของใต้รังปลวกเลยนะครับ นี่เป็นสายแร่ของเขาอึ้งคึมนะครับ สายแร่เขาอึ้งคึมนะครับ ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ นะครับ แล้วก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้ได้มาไม่กี่เม็ดนะครับ ได้มาไม่กี่เม็ด ส่วนด้านบนนี้ก็เกิดใหม่ นะครับสีสันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สายแร่เขาอึ้งคึมนะครับ จะออกลักษณะแบบนี้ มีเขียวมีน้ำเงินมีประกายทองนะครับ เขียวน้ำเงินประกายทองนะครับ แล้วแต่ แสงสีนะครับ นี่คือสายแร่เขาอึ้งคึม ที่อยู่ใต้รังปลวก ใต้พื้นดินนะครับ เราก็พบเจอใต้พื้นดินนะครับ จะเป็นประกายอย่างนี้นะครับ นี่คือสายแร่เขาอึ้งคึม เหล็กไหลแต่ทีนี้ว่าอยู่ใต้รังปลวกนะครับ เขาอยู่ ในเมื่อเขาอยู่ใต้รังปลวกเนี่ย ก็ คือหมายความว่าพอใต้รังปลวกเนี่ย ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ คำว่าใต้รังปลวกนะครับ สีสันก็อย่างนี้นะครับ นี่คือประกายของเขานะครับ ประกายแต่ละชิ้นนะครับมันเป็นส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ คืออยู่ใต้รังปลวกนะครับ นี่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ แต่แต่ละชิ้นก็ แตกต่างกันไปนะครับ จะออกน้ำเงินออกเขียวนะฮะ ประกายลุ้งนะฮะ แล้วแต่แสงนะครับ อยู่ที่แสงนะครับ อยู่ที่แสงนะครับ เราก็ได้พบมาเจอ พบเจอไม่ได้มากไม่ได้เยอะนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะ สายแร่เขามุขึมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ นะ สายแร่เขามุขึมจะต้องมีอย่างเงี้ย ที่ลักษณะ เกิดใหม่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือก็หลายคลิปเราก็ให้ชมไป นะครับ ก็จะคล้ายกันหมดนะครับ ออกคล้ายกันนะครับ ออกน้ำเงินเขียว เหลืองนะครับ แล้วแต่ แสงนะครับแล้วแต่แสงนะครับ ว่าสีแสงอยู่ในระดับไหนนะครับ นะครับ คลิปนี้เอ่อ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ